สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ Niya จะทำ ผัดผัก ผัดผัก ใส่หมู หมูสามชั้น ใส่หมูสามชั้น ใช้ผัดผักวันนี้ผัดอ่า ผักขาดอะไรผักกาด ผักกาดจีนนะ ผัดหมูคอนะเดี๋ยวก็ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมแล้วก็เดี๋ยวใส่ก็ใส่ผัก นะใส่กระเทียม ใช้มือเลยค่ะมือสะอาด ก็ไม่ได้ออกไปไหนอยู่ที่บ้านทำกับข้าวอย่างเดียว <laughs> นู่นเดี๋ยวก็ ผัดผักเสร็จแล้วก็ตำอ่าผัดเผ็ด ผัดเผ็ดกุ้งกุ้งกับหมู ผัดเผ็ดกุ้งกับหมูหมูยังไม่ได้ตัดนะคะ ยังไม่ได้หั่นเดี๋ยวหั่น กำลังเตรียม เครื่องเครื่องเคียง ผัดเผ็ดหมูสตอ โน่คนทำเครื่อง แอบ <laughs> เขาจะไม่ให้ถ่ายแอบแอบ แอบดูเขาทำก็ช่วยดูก็นั่งดูก็นั่งก็ช่วยลูกชายคนเล็ก อืมโอ้ ตายแล้วไม่เลย <laughs> ใส่แครอท เจ็บที่แกช่วยยังไม่ทำป่วยว่าเบอยู่เว้ย ไม่เลย พูดมากอยู่ไม่เลย ลดอีก แจ๊บที่แกช่วยว่ายังไง ก็ใส่ผัก นี่ก็เรียกว่าผักอะไรไม่ใช่ใช้ชิมผักกาดจีนใช่ไหมคะ แล้วพี่แกช่วยมาไม่จริงไง
Niya.
แม่ว่าช้าจะเลยอยู่ รู้แม่ช่วยใต้ตา ผัดผัก เจว่าจะเบ้ที่เบ้จี เบ้แห่ ใส่รสดี ให้รสดีตำบก ใส่น้ำนิดนึง ใส่รสดีแล้วก็ใส่ ว่าคิวอีเบ้เจเลเนี่ยไอไอเจเลตั้งเนี่ย ซอส หอย โอเค ใส่ซอสหอย ก็ชอบกินแบบนี้ ใส่ซอสหอย แล้วก็ผัด ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่นั่นเพราะว่าซอสหอยมันมีหวานอยู่แล้ว เดี๋ยว ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึง เพราะไม่ค่อยกินซีอิ๊วขาวนิดนึง โอเคเสร็จเลยซีอิ๊วขาวเสร็จเรียบร้อย ผัดผัก เดี๋ยวก็ทำอ่า ผัดเผ็ดหมูกุ้งสตอ ผัดเผ็ดหมูกุ้งสตอ ใส่จานเลยนะคะ อยู่บ้านก็ทำกับข้าวกินเอง เพราะว่า เขาไม่ออกไปไหนออกไปได้ก็คนหนึ่งสองคนเลยแบบนี้ แต่ไม่ออกดีที่สุด ฉีดวัคซีนแล้วก็ไม่แน่นอน โอเคค่ะเสร็จเลยผัดผักไม่ยาก <laughs> โอ้ เจเลโอ้บุย อันนี้อันนี้โบในเจเลก็ โบอิวอิวชวนเนี่ย เมื่อกี้ก็มี ทอด ทอดลอบะ เมื่อกี้มีทอดลอบะ อ่าเขาเรียกเขาเรียกอะไรไม่ที่ที่คนไทยไม่รู้เขาเรียกอะไร ไม่ใช่เสียงฉางเสียงฉางคนจีนนะ ลอบะที่นี่เขาเรียกว่าลอบะ จำเต็มแจนจ้วกิว เสียงเสียงโบนะก็นะ อ่ามีลอบะก็ผัดผัก เดี๋ยวก็มีผัดเผ็ดเดี๋ยวผัดเผ็ดก็ทำคลิปให้ดูนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้แค่นี้นะคะเดี๋ยวผัดเผ็ดก็ทำอีกคลิปหนึ่งให้ดูนี่ผัดแบบง่ายๆอยู่บ้านทำกับข้าวกินเองขอบคุณมากนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Niya ด้วยนะคะ